One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสู้โขสุคนเด้อจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้าช่วงหมอมอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า เที่ยงเข้ามาแล้วนะคะ เมื่อเช้านี้ก็เริ่มไปทำงานแล้วค่ะ ไปทำความสะอาดบ้านเพื่อนพ่อใหญ่ที่เคยทำประจำนั่นแหละค่ะ ไม่ได้ไปทำให้เขาตั้งแต่ไปเที่ยวจนมา สามสี่อาทิตย์ได้นะครับ ทั้งมาป่วยโควิดด้วย ทีนี้เมื่อเช้าก็ ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปทำสามชั่วโมงนะคะ เพื่อนพ่อใหญ่ที่ไปทำความสะอาดบ้านดูแลกันนั่นแหละค่ะ ได้เสริมได้เติมกันไปนะคะ เมื่อเช้าก็อากาศเย็นมากเหมือนกันนะคะ เสียงเริ่มแหบเริ่มแห้งอีกแล้วนะคะ พอเริ่มห่างหายจากโควิดนิดหนึ่งเราก็อยากทำงานนะคะ งานคือเงินงานอะไรขอให้ได้ทำเถอะค่ะ ได้เสริมเติมกันไป สองสาม ชั่วโมง สี่ห้า ชั่วโมงก็ดีไปสำหรับทางเมืองนอกนะคะ การทำงานกันส่วนมากก็เป็นรายชั่วโมงนะคะ อย่างโตโต้ไปทำความสะอาดตรงนี้ก็ไม่ได้ดูถูกเงินนะคะ ธรรมดาทั่วไปก็ทำความสะอาดฝั่งทางฮอลแลนด์ก็ชั่วโมงละ สิบสาม ยูโร สิบสี่ ยูโร แต่เพื่อนของพ่อใหญ่เองแกก็ให้ทีละ สิบห้า ยูโร ก็สามชั่วโมงมันก็เป็น สี่สิบห้า บางครั้งแกก็ให้ ห้าสิบ อะไรก็ว่ากันไปเขาก็อยากจะช่วยเราด้วย แล้วโตโต้เองก็ทำนู่นทำนี่เสริมไปเพราะว่างานประจำ ไม่ได้ไปทำนะคะ ถ้าทำงานโรงงานเอ่ยอะไรเอ่ยก็ต้อง ห้าวันหกวันนะคะ ตอนนี้ก็แฟนก็เกษียณด้วยก็ ทำนิดทำหน่อยเสริมกันไปนะคะ พอ ไว้ใช้ของเรานะคะ เมืองนอกเมืองนานะคะ ไม่จำเป็นนะคะ งานไหนเราก็ทำไปค่อยเรียนรู้ไปออกงานไปตรงนู้นตรงนี้ไปเดี๋ยวก็ได้เพื่อนได้อะไรได้งานได้สังคมนะคะ ได้ติดต่อสื่อสารกับคนนู้นคนนี้ค่ะ ต่อเนื่องจากเรื่องเมื่อวานนะคะเรื่องน้องคนเมื่อวานนี่แหละค่ะ คู่สะใภ้ของเพื่อนโตโต้เองฝั่งทางเบลเยียมนะคะการที่เลิกลากันบางครั้งเราก็อยากรู้ตื้นลึกหนาบางเขาเหมือนกันนะคะอย่างแฟนเขาก็หนีไปมีผู้หญิงใหม่เรื่องนี้ก็คือเรื่องหนึ่งแต่ก่อนที่ผู้ชายจะไปมีผู้หญิงใหม่เราก็อยากรู้ว่าเป็นยังไงเขาก็เลยคุยแบบเปิดอกให้ฟังให้เพื่อนเราฟังเพื่อนเราก็โทรคุยให้เราฟังว่า ปีสุดท้าย <coughs> ปีที่แล้วนะทั้งปี มีอะไรกันแค่ไม่กี่ครั้งเลยนะคะเขาก็รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งโตโต้เคยพูดนะคะหลายคลิปเหมือนกัน เรามาอยู่ในช่วงอาจจะเป็นวัยทองเอ่ยผู้หญิงไทยเราอาจจะสี่สิบกว่าห้าสิบกว่าคิดว่าตัวเองเป็นวัยทองไม่อยากมีอะไรกับแฟนหงุดหงิดใส่แฟนนู่นนี่นั่นไม่หันหน้าคุยกันนะคะแล้วฝรั่งก็เพิ่งอายุสี่สิบแปด สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดเองความต้องการเรื่องเซ็กเรื่องอะไรต่างๆเราต้องคุยกันตั้งแต่เนิ่นๆนะคะไม่ใช่ว่าเรื่องรามกจกกระเปรตแต่มันเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตเหมือนกันสำหรับชีวิตคู่นะคะ อย่างคู่สะใภ้ของเพื่อนเขาก็บอกว่าเขาไม่มีอะไรกับแฟน มีน้อยมากปีที่แล้วทั้งปีเลยมีแค่ไม่กี่ครั้งเองเขาไม่อยากจะมีเขาว่าเขาก็หงุดหงิดยังไงบอกไม่ถูกนะคะ พอทีนี้ แฟนตัวเองนะสิความต้องการนะคะทีนี้ไปคบผู้หญิงอายุยี่สิบต้นๆเองตอนนี้ ถึงเด็กถึงมาถึงขั้นมาขอหย่ากันตามคลิปเมื่อวานที่คุยคุยไปนะคะ นี่แหละค่ะการหันหน้าเข้าหากันการคุยกันทุกเรื่องไม่ใช่เรื่องเสียหายยิ่งสังคมฝรั่งมังค่านะคะจะเป็นเรื่องเซ็กเรื่องกินเรื่องอยู่เรื่องนอน เรื่องต่างๆคุยกันได้แบบตรงๆนะคะเพราะว่าสังคมฝรั่งไม่ได้ว่าผู้หญิงกลัวผู้ชายผู้ชายกลัวผู้หญิงผู้หญิง เป็นหัวหน้าผู้ชายเป็นหัวหน้าครอบครัวเขาไม่ใช่ส่วนมากเขาจะใช้ความคิดแชร์ไอเดียพอๆกันเขาถือว่า เสมอภาคกันนะคะอย่าง บางคนมีลูกสองลูกสามวันนี้เมียไปทำงาน ผัวดูแลลูกก็มีโตโต้เห็นเข็นลูกจูงลูกเต็มแถวเมืองนี่เยอะมากนะครับผู้ชายดูแลลูกนะคะไม่ได้ว่า แบ่งเป็นหน้าที่ใครหน้าที่มันไม่ใช่นะคะเวลาผู้หญิงว่างผู้หญิงก็ดูแลลูกเขาก็จะเปลี่ยนกันอย่างนั้นก็มีหลากหลายคนที่เราเห็นนะคะเพราะเขาไม่ได้ว่าแต่ผู้ชายเป็นช้างเท้าหน้าอย่างเดียวผู้ชายเป็นคนหาเงินผู้หญิงฝรั่งยิ่งฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ก็หาเงินควบคู่ไปกับผู้ชายเลยทีเดียวนะคะ เรื่องที่มันบานปลายต่อกันมาก็เพราะว่า เราไม่หันหน้าเข้าหากันไม่คุยกันเราสะสม ความขุ่นความแค้นความเคืองกันนะคะเขาบอกว่าเขาก็ระแคะระคายอยู่มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเขาคิดว่าแฟนเขา รู้สึกเพราะว่าคนนอนคุยกันนั่งคุยกันไม่เหมือนกันนะคะคนอยู่ด้วยกันทุกวันแฟนจะไปติดหญิงใหม่ไปเริ่มคบคนอื่น เราก็มีจังหวะจะคนสังเกตได้เหมือนกันนะคะเราก็มีเซนส์ของเราก็ว่าได้แต่เมื่อมันเกิดถึงขั้นที่ผู้ชายขอยงขอหย่าเรียบร้อยแล้วเราก็แก้ตรงนั้นไม่ได้แต่ตอนนี้น้องคนนี้ก็ยังอยู่บ้านของผู้ชายอยู่นะคะตรงนี้ก็เป็นอพาร์ตเมนต์เหมือนกันเขาซื้อไว้นะคะเพราะผู้ชายทำงานแล้วก็ซื้อไปผ่อนไป เช่าซื้อล่ะค่ะ แล้วทีนี้ตัวเองก็อยากจะได้อพาร์ตเมนต์เล็กๆสักห้องหนึ่งพอได้ทำมาหากินแต่โชคดีนี่แหละค่ะที่สำคัญที่สุดคือเราไม่ได้แบมือขอเขาทุกอย่าง ตั้งแต่น้องผู้หญิงคนนี้มา เลยสี่ห้าปีมาก็ทำงานมาตลอดโชคดีว่าตัวเองมีงานการันตีไว้อย่างน้อยก็ยังอยู่เบลเยียมได้ต่อไปหางานหาเงิน อยู่กับลูกคนไทยนะคะที่ลูกติดมาอยู่ด้วยเขาก็จะออกไปแต่เขารอจังหวะอยู่ค่ะ เพราะว่าผู้ชายก็ทีนี้ก็เงียบไปไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่นสัก พักหนึ่งเห็นก็คุยกับไอ้แฟนของเพื่อนโตโต้ว่าจะไปอยู่กับผู้หญิงคนนั้นอีกสักระยะหนึ่งแล้วให้โอกาสผู้หญิงไทยนี่ค่อยๆนี่ก่อนพอใจเย็นลงก่อนเพราะตอนนี้กำลังร้อนกำลังเสียใจกำลังทบทวนหลากหลายอย่างว่าทำไมทิ้งฉันไป นะคะ เขาถึงจะกลับมาคุยกันแล้วก็ทางทนายความเขาก็โอเคอยู่เขาก็จะพยายามทำเรื่องช่วยอะไรช่วย ผู้ชายอยากจะไปอยู่กับผู้หญิงใหม่หรือว่าอยากเอาผู้หญิงคนใหม่มาอยู่เข้ามาอยู่บ้านก็ต้องใจเย็นๆจะมาไล่เธอไปทันทีไม่ได้นะคะเขาก็เลยรอก่อนว่าจะเป็นแบบไหนแต่ผู้หญิงไทยของเราก็บอกเขาอยู่ว่าถ้าไม่ได้ตามคำขอไม่ต้องออกจากบ้านนะเธออย่างน้อย เขาทำผิดก่อนมันมีผู้หญิงใหม่ก่อนมันอยากให้เราหย่าหย่านะมันหย่าได้แต่เราจะไปอยู่ที่ไหนเราต้องค่อยๆคิดค่อยๆวางแผนไปตามรูปเกมที่มันเป็นณตอนนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ใจเย็นๆพยายาม ทำใจนะคะไม่ว่าไทยหรือเทศจะลูกสามลูกสี่กี่ลูกก็ช่างถ้าถึงวันหนึ่งมาแล้ว พูดถึงเรามันไม่โดนมันก็พูดได้นะคะถ้าถึงวันหนึ่งผู้ชายหมดรักหมดใจไปมีผู้หญิงอื่นแล้ว สิ่งที่ทำได้ที่สุดก็คือทำใจนะคะถึงเวลาหมดวาสนาต่อกันถึงวันหนึ่งมันจะไปจากเรามันก็ต้องไปอยู่ดีถ้าไม่ไปวันนี้พรุ่งนี้มันก็ต้องอยากไปอยู่ดีถ้ามันไปแสวงหาคนใหม่แล้วไปติดคนอื่นแล้วมันก็ยากที่จะกู้คืนแล้วก็ผู้หญิงฝั่งทางนู้น เขาก็เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนมาทำงานที่เบลเยียมเขาก็พอมีผู้ชายมารักมาชอบมาอะไรก็อยากจะได้คนที่มั่นคงดูแลเราก็เข้าใจเขาอยู่เราก็ไปโทษเขาไม่ได้ที่แน่ๆก็คือโทษคนของเราเองนี่แหละค่ะมากๆอยากได้แล้วก็ไม่รู้จักพออะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปตรงนั้นนะคะแต่โตโต้ก็ตำหนิหน่อยนึงว่าเรื่อง นอนด้วยกันเรื่องมีซุ้งมีเซ็กทุกอย่างต้องเคลียร์แล้วก็ต้องคุยนะคะ ถ้าปรับกันได้เราไม่มีเซ็กก็ได้นะแต่เราจะอยู่กันเป็นเพื่อนแบบนี้แบบนี้ฉันดูแลไปเรื่องบ้านเรื่องอาหารการกินให้ความสุขเขาตรงนั้นได้แต่เมื่อไม่หันหน้ามานั่งคุยกันไม่จับมือคุยกันจนเรื่องมันแดงมันบานปลายจนถึงผู้ชายไปมีผู้หญิงอื่นแล้ว ก็ต้องปล่อยเขาไปเมื่อเขาคิดว่าเขาจะเลือกผู้หญิงคนใหม่เขาอยากจะเดิน ไปทางใหม่อยู่กับคนใหม่เราก็ต้องให้ เขาไปว่างั้นเถอะค่ะพูดแบบชาวบ้านก็คือมึงอยากไปมึงก็ไปแล้วกันกูขี้เกียจยื้อแล้วอะไรอย่างนี้นะคะแต่รู้ว่าเสียเวลาอยู่ละสิบปีสิบกว่าปีที่อยู่ด้วยกันมาถ้าเราไปทบทวนนั่งเศร้าร้องห่มร้องไห้มันก็คิดถึงความหลังอยู่นะคะ แต่สำหรับตัวโต้เองนะคะพูดถึงเหมือนตัวเองตอนที่เลิกลากับแฟนคนไทยนะปีสุดท้ายอุ้ยร้องก็ร้องให้มันจบไปเลยสักทีเดียวร้องประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ร้องไปเลยเต็มที่อยากจะร้องวันไหน ร้องห่มร้องไห้ก่อนนอนนะคะก็จะมีบ้างความเสียใจนะคะเสียดายสิ่งที่เสียดายก็คือเสียดายวันเวลาที่เคยใช้ด้วยกันมา วันเวลาไม่ได้ช่วยเหลือทุกสิ่งแต่การยอมรับความจริงจะช่วยให้เรา เดินหน้าและมีพลังสู้ต่อไปนะคะเราต้องคิดอย่างนี้นะคะแต่ถ้าเราเสียใจได้อะไรได้ยังไงคนมนุษย์ธรรมดายังไงการร้องห่มร้องไห้มันมีอยู่แล้วนะคะเสียใจก็ต้องร้องไห้มันก็เป็นธรรมดาแต่ ร้องได้แต่เราก็ต้องหยุดเป็นนะคะค่อยเดินหน้าต่อไปโตโต้ก็คุยคุยประมาณนี้นะคะให้เพื่อนไปให้กำลังใจกันต่อไปบอกว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะตอนนี้ตัวเองก็อย่างน้อยภาษาก็ได้บ้างแล้วงานการก็มีทำแล้วก็ดูไปตามตัวบทกฎหมายเขาตอนนี้แฟน ให้เวลาเราสักระยะหนึ่งเราก็อยู่กับตัวเองไปเดือนสองเดือนหรือว่าเมื่อไหร่ ที่แฟนกลับมาคุยเราก็ตั้งรับดีๆแล้วก็ค่อยๆคุยแล้วก็มีทนายด้วยทนายเขาก็จะคุย เขาบอกว่า อยากได้อพาร์ตเมนต์เล็กๆก็คงจะได้อยู่ละทนายเขาช่วยก็ถือว่าโชคดีว่าทนายเขาช่วยฟรีนะคะเวลามีปัญหาเรื่องพวกนี้นะคะแต่ถ้าเราเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนเป็นคนมาอาศัยอยู่แล้วเราไปมีผู้ชายใหม่เราอยากจะเลิกกับแฟนเรามันก็จะยากไปอีกแบบหนึ่งนะคะอันนี้ผู้ชายทางนี้แล้วเขาก็อยากเลิกกับเราเขาไปมีผู้หญิงใหม่ก่อนมันก็เป็นกรณีนี้ก็ถือว่าว่ากันไปนะครับเป็น เราค่อยคิดค่อยอ่านทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวมันก็มีทางออกแล้วก็ลงตัวของมัน เมื่อมันอยากจะเลิกแล้วนะคะตอนนี้ภาษาเราก็ได้แล้วลูกเต้าก็อยู่กับเราแล้วก็ พอเราได้ออกไปอยู่บ้านเองอะไรเองงานการทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวสังคมเดี๋ยวอะไรมันเปิดเราก็ออกไปแบบไม่มีพันธะเดี๋ยวเราก็มีคนมารักมาชอบเราเองเราก็เพิ่งอายุสิบเก้า สามเก้า สามเก้า สี่สิบราวๆนี้นะคะสำหรับน้อง ผู้หญิงคนไทยเราก็เป็นกำลังใจให้นะคะให้สู้ต่อไปไหนๆเรามาอยู่ทางนี้แล้วอย่างน้อยเราก็ได้มีโอกาสลูกก็ได้เรียนที่นี่ทางเมืองนอกเมืองนา ก็บวกลบคูณหารดีๆโตโต้ก็บอกเขาไปนะคะ วันนี้ก็มีเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะถ้าใครจะไปแล้วยื้อยังไงมันก็ไม่ฟังนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมคลิปนะจ๊ะขอบคุณกำลังใจดีๆที่มีด้วยกันเสมอมาค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ